ใช่ค่ะอันนี้นะคะ
สำลักสำลัก
เราไปอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเพิ่งไปเจาะหูมาเห็นไหม
นี่
เห็นไหมคะ
เจาะหู
รู้สึกว่าตัวเองแบบโตขึ้นเยอะมากแล้วหนูเนี่ยใกล้จะโตเต็มวัยแล้ว
ตัวตัวเต็มวัย
เป็นนางสาวไงคะอายุสิบห้า
จะอายุสิบห้าแล้วอีกไม่กี่วันแล้วแล้วยังไงต่อ
ถูกต้อง แล้วทีนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบใกล้วันเกิดเราแล้วแล้วแบบว่าตอนแรกว่าจะแบบหลอกแม่มาแบบช็อปอะไรก็ได้ในห้างแล้วแบบแม่จ่ายให้ไม่อั้นอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แบบแม่รักหนูมากเลยแม่น่าจะยอมแต่ว่าสงสารแม่แม่ซื้อเอ่อวินนี่ให้แล้วหมาโกลเด้น
ไม่ต้องมาสงสารแม่ไม่
ไปติดตาม
แม่ไม่ซื้อให้อยู่แล้วเพราะว่าเราได้ทำการซื้อน้องวินนี่ให้แล้ว
เราซื้อวินนี่แล้วคือแบบ
ไหนบอกว่าเป็นแบบว่า
อันนั้นคือของขวัญที่ดีที่สุดหนูไม่ต้องการอะไรอีกแล้วก็เลย
เออที่อยากได้ที่สุดอ่ะ
เออวันนี้เราจะเลยมาหาของขวัญวันเกิดให้ตัวเอง
อ่ะไปกลับบ้าน
ฮะ
ซื้อให้ตัวเอง
ออกกันเองนะ
เอาเงินเอง อ๋อให้ให้ตัวเองเป็นรางวัลชีวิตตัวเองก็มีเงินนี่ใช่ป่ะเออมีเงิน
ใช่
ไปซื้ออะไรอ่ะลูก
ก็ซื้อเองเลยอะไรรองเท้ากระเป๋า
ดูก่อน
ตุ๊กตาตุ๊กตาไงตุ๊กตาถูกๆพอ
ตุ๊กตามันผิดธรรมดาไป ไม่ใช่มันเกิดก็ซื้ออยู่แล้ว เขาถือกระเป๋าโค้ชไง
อ๋อแล้วหนูมาเดินย่านอยู่ตรงนี้เหรอย่านแบรนด์เนมอ่ะ
เออไม่อยากให้มาเดินตรงนี้เลยอ่ะเพราะถ้ามันเดินตรงไปก็เป็นแพนโดล่าไปเลย
นี่จิ๋วร้านนี้ร้านนี้ไหม
แวะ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 
สวารอฟสกี้สกรี ชวารอฟสกี้นะคะเป็นแบบคริสตัล ตอนตอนนี้ยังไม่อุ้ยน่ารัก
ราคา
ซื้อเซตนี้ไหมมีทั้งสร้อยคอแล้วก็มีต้มหูด้วย
จังเลย มันคล้ายไอ้ต้นตุ้มหูที่ใส่มากเลยอ่ะ
เฮ้ยมันเริ่มตึงๆเจ็บๆแล้วอะ
เจ็บแน่ๆแล้วก็เขาบอกเลยถ้าปวดเนี่ยกินยาแก้ปวดได้ซึ่งแม้ว่าควรจะกินไว้ก่อน
หนูไม่ได้ นั่นน่ะสิคะ
กินเถอะมาแม่พกมาด้วยนะ
ร้านนั้นเหรอ
แล้วไปถึงกินตอนนี้เลยเหรอคะ
ใช่
มันไม่ได้ขนาดนั้นไม่ปวดขนาดนั้นนะ
เฮ้ยจิ๋วนี่สารดีสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ว้า
sorry
แอนโดล่า
เอ้ยหยุดหยุดหยุดเดี๋ยว พกยาแก้ปวดใส่กระเป๋ามาด้วย
มันกินทำแบบนี้ไม่ได้มันมีแต่เนื้อเนื้อ
ได้ดูดน้ำเอออมไว้ดูดน้ำไปอมไว้
มันไม่มีน้ำมันมีแต่เนื้อ
นี่ไงน้ำจกแก๊กก็แก๊กเนี่ยก็เอาขึ้นมาเอาหลอดขึ้นมา
คุณขาดหน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
อืมกิน อืม อย่ากลืนสิ
อืมอืมอืม
ไม่ใหญ่หรอกแก้ปวดก็อย่างนี้แหละไทลีนอลทำยาวๆลงไป เออ กินไว้ก่อนเดี๋ยวปวดแผล
ซื้อชามไปใส่เพิ่ม
นี่น่ารัก
เฮ้ยนี่ไงต้มหูอันเนี้ย
สองพันสามอุ้ยไม่แพงอันที่เป็นโบนี่ก็น่ารัก
เฮ้ยซื้อชามไปเติมเพิ่มได้ไหมแม่
ยังก่อนไหม อ๋อแล้วแต่หนูสิเพราะว่ามันตังหนูนี่
ไม่ ชามอ่ะ
โอ้แต่หนูไม่ได้เอาสร้อยมามันจะมาเทียบไม่ได้แต่ลูก
<laughs>
แต่หนูจำได้ไงว่ามันหน้าตาเป็นยังไง
อ๋อธีมคริสต์มาส นี่อันเนี้ยที่เป็น
โอ้ ยน่ารักมากเลย
แม้แต่มันลองไม่ได้เลยจิ๋ว
ใช่หนูไม่ได้เอา
หนูลองไม่ได้ไง
เออมันยังลองไม่ได้อะ
มา หนูไม่ได้เอามา
ต้องลองเลยป่าว่า
ต้องอีกสี่อาทิตย์ใช่ไหม
อ๋อไอ้ตุ้มหูใช่เอาไว้ก่อนเออเนี่ยดอกไม้เนี่ยหิมะใช่ไหมเนี่ยหรือดอกไม้วะ
ใช่
สาม
ดอกไม้นี่สวยไหม
สี่
ไม่ได้ไม่ได้ต้องลองก่อนต้องลอง
อ๋อ ต้องลองเพราะบางทีใส่ไปแล้วมันจะ
ไว้ก่อนไว้ก่อน
ปกติลองได้ไหมคะ
ทำไม
อ๋อทาบให้ ไหนชอบอันไหนคะ
อันหัวใจอันนี้
อยากลอง สีชมพูเนี่ยเหรอ
ต่อตามของลูกอู
อย่าไปโดนแรงนะ
ของเมย์ไงลูก
ระวังนะ
ว้ายสวยมากแม่ดู
<laughs> แม้ว่ามันใหญ่ไปนิดนึง
อืมแปลว่ามันโตไป
อ่ะไม่ใช่มาทาบกับหูแม่
มันไม่ได้น่ารักอ่ะ
น่ารักมาก
ต้องแบบเป็นจุดจุดเม็ดเม็ดน่ะน่ารักกว่า
มีมันก็จะดูไม่ออกเหมือนกันทุกอันเลยนะซื้อทำไม
ไหนมาดูดิ
เนี่ยเอ้ยสวยสวย
ไหนแม่ดูสิ
อ่ะดูดู มันโอเคมากๆเลยหนูชอบอันนี้อ่ะ
แล้วแต่เขาชอบแหละแต่ละคน
ดูดิมันสวยอ่ะ
เท่าไหร่นี่เท่าไหร่
มันชอบไม่เหมือนกัน คู่นี้เท่าไหร่คะ หกพันกว่าบาท
อุ้ยเต๋อตาถึง
ก็ราคาจะลงมาหน่อย
อ่ะถ้างั้นลองอันนี้ก็ได้ลองนี้ได้ไหมคะ
อันไหน
อันเนี้ยแม่
สี
ล่างจาก
เออแปลว่าแบบนั้นดีกว่า
เงินนะ
ล่างจากหัวใจ
ที่มันเป็นโปร่งเหรออันนี้เหรอ
อันเนี้ย ไม่ใช่อันนี้
ดอกไม้หรือหัวใจ
ดอกไม้อันอันอย่างเงี้ย
อ๋อดอกไม้ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตัวนี้สามพันห้า
อืมสามพันห้า
สามพันกว่าบาท
เพราะมันถูกตั้งเยอะ
สามพันห้าสิบ
ใช่สีเงินจะถูกกว่าสี pink gold
พิงโกจะแพงถ้าสีพิงโกอ่ะซึ่งวัสดุเขาก็เป็นอันเดียวกันใช่ไหมเป็นเงินเหมือนกัน
ตัวเรือนจะเป็นเงิน
ก็คือตัวเรือนเป็นเงินแล้วก็เคลือบสีพิงโกไงแต่ถ้าสีเงินก็คือเป็นสีเงินมันไม่ได้ต้องมาเคลือบมันเลยถูกกว่า
ใช่
ซื้อแบบเงินสองคู่ได้เลยอะ
<laughs>
แต่น้องชอบเป็นแบบตัวนี้จะเป็นดาวจะเม็ดใหญ่หน่อย แต่ถ้าเราชอบแบบว่า everyday look เป็นดาวเล็กๆก็ได้
เขามีดาวเล็กๆอันนี้ใหญ่จริงๆไม่คล้ายอันนี้มันเป็น
อันนี้ก็คล้ายๆเดินที่ติดอยู่เลย
คล้ายตรงไหนเนี่ยเป็นดาว
ดาวป๊า
ปามปาดูดีๆถ้าดูอย่างนี้มันสวยมาก
อ่า
นี่ให้แม่ใส่แก้วให้ก่อนไหม
เออฉันจะหวาดเสียวไม่ใช่เอง ไม่ชอบเหรอไม่
แต่เทียบกันอันนี้มันแวบวับกว่าเยอะ
รู้แต่ว่าหนูหูหนูอะติ่งหูมันไม่ได้ใหญ่เมื่อกี้ใส่พี่เขายังบอกเลยว่ามีอันเล็กๆใส่เป็น everyday look น่ารักน่ารักเป็นดาว
ก็อันนี้ไม่ต้อง everyday look ก็ได้ไง
อันนี้อันนี้เท่าไหร่ครับน้อง วันนี้พันเก้าร้อยเอออันนี้ดีกว่า
ปัง
แล้วแต่หนูเงินหนูอ่ะ
ไหนไหนไหนแม่แม่ดูดิอยู่นิ่งๆ
อันนี้เท่าไหร่นะคะ
อยู่นิ่งๆอันนี้มัน
สามพัน
สามพันห้าสิบ
เหมือนแบบไปงานอะไรเงี้ยเนาะเออถ้าเกิดใส่เล่นๆอ่ะ
งั้นก็ซื้อสองอันเลย
เออ
อุ้ยตลกแล้ว
เอาไว้อันนี้ใส่ไปโรงเรียนอันนี้ใส่ไปงานไง
ตลกแล้วใส่ไปโรงเรียนได้เหรอแบบเนี้ย
ได้
อันนี้น่ารักกว่า
โอ้ยมันตึงๆเจ็บๆอ่ะ
มันก็ชัวร์แหละ
อืมชอบอันเนี้ย
แต่อันนี้มาทาบดูไหม
อ๋ออันเนี้ยมันมีขอบไงส่วนอันเนี้ยมันเป็นแบบว่า
แล้วดูอันนี้มันแบบ
เพชรเลย
อันนี้มันจะน่ารักน่ารักกว่า
เออมันเลยน่ารักกว่า นี่ดูร้านแรกก็ซื้อเลยเหรอยังไม่ได้เดินดูเลยว่าจะเอาแบบ
อืม
กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้ามาแพนโดล่าซื้อเลย
ไปไปดูอย่างอื่นก่อนไหมจิ๋ว
จบเลย เออซื้อเลยจบเลย
ไม่เป็นไรเอานี้แหละเออ
จบเร็ว
เจ็บหูไง
<laughs> มีโปรแบบวันกงวันเกิดอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามียอดซื้อสะสมครบหนึ่งหมื่นห้าก็เดือนเกิดก็จะมี e-voucher ลดให้ห้าร้อย
เอานี่ไงเนี่ยเดือนเกิดแล้วพี่เขาน้องเคยซื้อไอ้สร้อยไปรวมรวมได้ไหมอะหรือว่าต้องเฉพาะงานนี้
น่าจะได้อยู่นะคะ เดี๋ยวลองเช็คให้แต่ว่าเดือนเกิดเดือนนี้ใช่ไหม
ใช่
ว้าว
เขาบอกถามเขาว่าอ่ามีโปรพวกวันเกิดอะไรไหมเขาบอกว่าถ้าเดือนเกิดอ่ะแล้วยอดซื้อสะสมครบเท่าไหร่นะเมื่อกี้เขาบอกเท่าไหร่ไม่รู้แล้วจะมี gift voucher เอ้ย
หมื่นห้า
voucher voucher ให้ห้าร้อย
คราวที่เราก็เหมือนเกือบเกือบหมื่นมั้ย
หมื่นกว่าบาทเลยหมื่นสองถึง
ไม่ถึงหมื่น น่ะเหรอ
ไม่ถึงไม่ถึง
ถึงปะ
ไม่ถึงไม่ถึงจริงๆแปดพันเก้าพันอะไรอย่างเงี้ย
แปดพัน อ๋อก็คือว่าถ้าเกิดว่าใน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเจ็บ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 
เจ็บหูถ้าเกิดว่าเรามียอดเคยซื้อสะสมเอาไว้ครบหมื่นห้าใช่ป่ะในเดือนเกิดอ่ะเขาจะได้ให้ gift voucher ห้าร้อยแต่ของน้องพิมยังไม่ถึงคราวที่แล้วที่เราซื้อไปมัน แปดพัน กว่าบาทก็เลยยังไม่ได้ gift voucher นะคะ
โอ้ my god มันเจ็บมากอะ
จะไปดูก่อนอย่างอื่นก่อนบ้างเดี๋ยวก็กลับมานี่ก็ได้เพราะว่านี่มันอีกตั้งนานกว่าจะได้ใส่
เฮ้ยแต่นี้ก็น่ารักนะสองพันสามร้อยเองอะ
ไม่มันมีไอ้แหลมแหลมหัวท้ายอ่ะมันไม่สวยใหญ่ไป
ถามว่ามันใหญ่เกิน
ก็อันนั้นน่ะดีแล้วอันสามพันน่ะ
แต่อันอันนั้นน่ะน่ารัก
ใช่แต่มันนานกว่าที่ใส่ไงไปดูอย่างอื่นก่อนไหม
อืมไม่เห็นเป็นไรเลยซื้อตอนนี้ซื้อ
แล้วแต่หนู
กลัวหายเหรอไอ้ไม่กลัวหมดเหรอ
วันหน้า ไม่กลัวลืมว่าอยากได้อะ
เอา
เอานั้นแหละ
ปกติพวกนี้มันออกมาเป็นคอลเลกชันแล้วหมดไปหรือว่ามีมาเรื่อยๆอะค่ะ
มีมาเรื่อยๆค่ะเพราะรุ่นนี้จะ
อ๋อ
collab แล้วก็ถ้าช่วงเทศกาลก็จะมีแบบรุ่นใหม่ แบบ season ค่ะ
อ๋อ ไม่แล้วอย่างดาวอย่างเงี้ยที่น้องชอบอ่ะมันจะ
มาเรื่อยๆใช่
ไม่เรื่อยๆใช่ไหม
มันเอาซื้อเลย
จะได้ไม่อ่ะจะได้ไม่ต้องรีบ
ก็ซื้อเลยสิ นะ
จริงเหรออ่ะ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 เอาอันไหน
เอาอันนี้ขึ้น
รอไหนครับ
เอาอันนี้ค่ะ
อันกลางอันนี
ที่เป็น้ดาวอ่ะสามพันกับห้าสิบบาท
สามพันห้าสิบบาท
เนี่ยตอนแรกเชียร์อันนี้แต่อันนี้ก็ <laughs> มันสวยน้อยกว่าอันนี้จริงๆอ่ะเนี่ย
มันดูธรรมดาไปเลยอะ
แต่จริงจิ๋วแปลว่าไอ้อันแรกหนูว่าไอ้พิงโกมันดูผู้ใหญ่ไปลูก
ดูแก่ไป
อื
ดูผู้ใหญ่ไป
มเราโตก่อนเนาะ
อันนี้
แล้วไปเรียนทูมี
to me อ่ะ
หนูเอาเอง Happy birthday to me
ใบเสร็จ
ไหนอะเปิดเปิดดูหน่อยข้างหลังเลยลูก
ชิ้นงาน
เขาติดไว้
คือประกันเคสถูกหนึ่งปีเวลาเช็คจะเช็คจาก
เหรอ
ได้มาซื้ออย่างนี้แล้วชื่นใจ
ก็ถ่ายรูปใบเสร็จไปได้นะคะ
อ่ะสบายใจยังป้ากลับบ้านเลยนะใช่ไหมได้แล้วนี่
เดี๋ยวก่อนสิ
ได้แล้วนี่
รีบไปไหนอ่ะซื้อ Bath and Body ไปสามพันยังไม่ได้มาแวะ Victoria's Secret เลย
นั่นไงนั่นไงที่บ่นกับแม่ว่าเงินหายไปไหนสามพันซื้อ Bath and Body
อ๋อ
ซื้อไอ้สบู่ล้างมือสีเขียวสีแดงอะไรไปเรียงรายในห้องน้ำเออโอเคค่ะงั้นลากันไปก่อน
เอออันนี้คือปิดคลิปได้จริงๆเหรอคะ
เออกลับบ้านกันเถอะปะ
คืออันนี้คือชิ้นเดียวเลย
อ่ะลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย